ให้เห็นนะครับว่าภายในนะครับแต่ง วี ไอ พี มาเป็นแบบไหน แสงไฟนะครับไม่แสบตาจนเกินไปกำลังดีพอดีพอดีนะครับสลัวสลัวแล้วดูการแต่ง วี ไอ พี นะครับของเขานะครับเป็นเอกลักษณ์ถือว่าค่อนข้างดูเรียบเรียบแต่สวยงามแอร์ดิเปิดขึ้นมานี่ฉ่ำเลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเดิมนะครับตองหนึ่งกฤษฎากู๊ดคาร์นะครับก็จะมากับยามเย็นๆนะครับกับรถตู้ COMMUTER นะครับปี สองพันสิบห้า แต่คันนี้บอกเลยนะครับว่าสวยกิ๊บสวยจริงๆเพราะว่าแต่ง วี ไอ พี มานะครับคันนี้นะครับก่อนอื่นนะครับผมต้องขออนุญาตนะครับให้ดูกันก่อนนะให้ดูหน้าตาก่อนให้ดูมุมข้างให้ดูล้อนะครับเห็นป้ายทะเบียนนะครับฮอนงูกนะครับลอลิงเก้าสามสามสี่ป้ายทะเบียนสวยรถสวยนะครับคันนี้ ปี สองพันสิบห้า นะครับคันนี้นะครับผมบอกได้เลยนะครับไม่มีคำว่าผิดหวังสีเดิมน็อตเดิมเดิมทุกอย่างตะเข็บเดิมรอยอาร์คเดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาจากที่ไหนแน่นอนและเด็ดขาด นะครับผมกระโปรงหน้านะครับดูนะครับดูแบบนี้ก่อนนะครับก่อนที่เราจะมาเปิดดูแบบนี้ก่อนนะดูนะครับ อ่าดูนะครับ ดูสีนะครับดูช่องไฟ นะครับดูไฟ นะครับแล้วก็มาข้างหน้านะครับข้างหน้าจะเป็นหน้ากันดั้มนะครับเป็นหน้าสองชั้นแล้วก็มีไฟตัดหมอกนะครับอยู่ข้างล่างสองดวงยังใสๆนะครับ สกงสะเก็ดหินไม่มีนะครับ ถือว่าค่อนข้างเรียบร้อยนะครับลูกค้าครับ วันนี้นะครับขายให้ในราคานะครับปี สองพันสิบห้า แต่ง วี ไอ พี เบาะใหญ่สามแถวเพดานทำมาหมดสวยงามมีแสงไฟเรียบร้อยนะครับในราคา แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้นะครับ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะดูก่อนนะครับดูตั้งแต่ กระจกนะครับกระจกตัวนี้ก็จะเป็นกระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วนะครับสีก็จะเป็นครอบด้วยเป็นสีดำนะครับแล้วก็ดูลายเส้นนะครับเคาะดูนะครับสีบางๆนะครับสีบางๆได้ล้อแม็กด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับยางนะครับเพิ่งเปลี่ยนมาเป็นยางปี สองพันยี่สิบ นะครับซื้อแล้วใช้งานกันยาวๆนะครับพ่อแม่พี่น้องไม่ต้องซื้อแล้วไม่ต้องไปเปลี่ยนใหม่ไม่ต้องโอ้ยกลัวว่าเดี๋ยวโดนสี่ชุดนี้ก็ไปก็เป็นหมื่นอีกนะครับได้ล้อแม็กได้ยางใหม่นะครับช่วงล่างไม่มีดังเบรกดีมากนะครับแล้วก็ได้ วี ไอ พี นะครับไฟสวยๆให้เห็นนะครับว่าภายในนะครับแต่ง วี ไอ พี มาเป็นแบบไหน แสงไฟนะครับไม่แสบตาจนเกินไปกำลังดีพอดีพอดีนะครับสลัวสลัวแล้วดูการแต่ง วี ไอ พี นะครับของเขานะครับเป็นเอกลักษณ์ถือว่าค่อนข้างดูเรียบเรียบแต่สวยงามแอร์ดิเปิดขึ้นมานี่ฉ่ำเลยนะครับแล้วก็เป็นเบาะใหญ่นะครับสามแถวและตัวนี้นะครับก็เลื่อนมาหน้านะครับเวลาจะขึ้น แล้วดูช่องนะครับยังห่างเยอะ นะครับดูช่องห่างเยอะนะครับขึ้นลงสะดวกสบายนะครับใครที่สนใจนะครับรถ วี ไอ พี นะเดี๋ยวผมนั่งให้ดูนะครับว่านี่นะครับเบาะนะครับ จะแยกกันนะเบาะจะแยกกันค่อนข้างจะสบายนะครับแล้วก็ได้เป็นเบาะ วี ไอ พี นะครับเป็นเบาะใหญ่สามแถวเบาะถือว่าสีสวยนะครับสีภายในจะเป็นสีครีมนะแล้วก็ข้างๆนะครับแต่งรอบคันนะครับก็หุ้มหลังคาหุ้มบุนะครับมีฟงมีไฟ ข้างๆก็จะหุ้มหนังนะครับหุ้มหนังนะครับเป็นสีเดียวกับเบาะนะครับทำให้เวลาเรานั่งอยู่ในรถแล้วก็แสงไฟนะครับโทนนี้นะครับมันทำให้รู้สึกว่าเรานั่งแบบสบายมองหน้ากันก็ดูรู้สึกว่ามีออร่ากู้ไฟแนนซ์นะครับได้สบายๆนะครับ แปดแสน บาทผ่อนตกอยู่เดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท หนึ่งหมื่นหกพัน บาทแล้วแต่ปีนะครับและไม่ต้องห่วงนะครับท่านลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนนะครับไม่ว่าท่านจะทำอะไรขอให้ตรวจสอบได้นะครับและทุกตัวนะครับทุกตัวนะครับต้องมี belt belt จะเป็นสีเดียวกับเบาะนะครับถ้าเป็น belt ติดรถนะครับจะเป็น belt สีดำนะดูนะครับประตูนะครับไม่มีตกนะครับช่องไฟนะครับเสมอกัน นะครับแล้วร่องประตูนะครับตรงนี้นะครับไม่มีโดนนะครับเรียบสนิทจนไปถึงข้างหลังเพราะว่าถ้าโดนก็ปี้มาตึ้งนะครับผมบอกได้เลยนะครับคำเดียว นะครับทำยังไงก็ไม่เหมือนนะครับแล้วก็สีตรงนี้ถ้าทำใหม่นะครับจะชอบแตก นะแล้วก็ดูนะครับข้างบนนะครับรางน้ำนะครับเม็ดอาร์คนะครับอยู่ครบทุกเม็ดมาดูข้างหลังนะครับมองจากข้างหลังเข้าไปนะครับสวยจริงๆนะครับแสงไฟมันได้นะครับเบาะนั่งสบายแอร์เย็นฉ่ำนะครับซื้อไปไม่ต้องทำครับเพราะว่ามันเรียบร้อยอยู่แล้วครับคันนี้นะแล้วก็มาดูกันนะครับข้างหลังนะครับ ช้าๆชัดๆนะครับตะเข็บเดิม mark เดิมทุกจุดนะครับเห็นไหมครับ จนไปถึงข้างบน นะ จนไปถึงข้างบนนะครับ พวกแบบนี้นะครับรอยเดิมนะครับรอยอาร์คคาบกาวจากโรงงานไม่สามารถทำได้นะครับไม่ว่าจะเป็นอู่ไหน น็อตไม่มีขยับ นะครับน็อตไม่มีขยับนะครับไม่มีขยับไม่มีขันแสดงว่าไม่เคยถอดฝาหลังมานะครับทีนี้เราจะไปกันนะครับฝั่งคนขับนะครับมานะครับแผงประตู นะแผงประตูนะครับดำสนิทไม่มีแตกไม่มีรอยแมวข่วนหมาข่วนมาจากที่ไหนนะครับมีม่านมาให้เสร็จสับนะครับม่านสวยๆม่านใหม่ๆไล่เรียงกันมาทีละนิดนะครับมาถึงซอกนะครับ ซอกจะไม่มีรอยขยับน็อตต่างๆนะครับเรื่องแก้ม ถอดออกมาทำสีไม่มีรถโดนนะครับบอกได้เลยนะคอนโซลตัวนี้นะครับ คอนโซลจะเป็นสีดำนะครับและก็จะมี แอร์แบ็ก สองฝั่งแล้วนะครับตัวนี้จะมี แอร์แบ็ก สองฝั่งแล้วและสิ่งที่ผมชอบนะครับคือตัวนี้ ดึงออกมานะครับใส่แก้วได้นะผมชอบมากเลยตัวนี้นะครับแล้วก็ได้จอนะครับสัมผัสมาให้เล่น ดี วี ดี เล่น ซี ดี ได้นะครับ เอ็ม พี สาม ได้หมดนะครับ ตัวนี้นะครับแล้วก็ระบบแอร์นะครับก็ชัดเจนตัวหนังสือนะครับ เป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับจะไม่ใช่เลื่อนเปิดปิดแบบนี้และก็ตัวนี้นะครับเป็นเกียร์นะครับออโต้ดูนะครับคราบกาวจากโรงงานนะครับสติกเกอร์นะครับอยู่ครบนะ อ่าแล้วก็ตามซอกนะครับแก้มหน้านะครับคราบกาวนะครับไฟหน้าไม่มีแตกไม่มีหักนะครับ ถังนะครับปิดฉีดน้ำฝนนะครับมาร์กยังมีมกมี นะครับหม้อพักน้ำน้ำยายังเป็นสีชมพูน็อตยังมีสีแต้มนะครับไล่กันทีละจุดนะครับ นะครับตู้แอร์นะครับดูนะครับมาร์กนะครับครบทุกจุดนะครับ ใหม่ๆรถเดิมๆหน้าเดิมๆนะครับไล่มาตามท่อนะครับท่อน้ำมันเบรกนะครับดูนะครับนี่นะครับเดิมหมดนะครับชัดเจนนะครับรถสวยๆรถเดิมๆนะครับวันนี้นะครับผมนะครับต้องจากไปกับรถตู้ปี สองพันสิบห้า เครื่อง สามพัน ดีเซลออโต้แต่ง วี ไอ พี ในราคา แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ จากกันไปแล้วนะครับสวัสดีครับ